ใครรู้บอกที
สวัสดีครับ อยู่กับช่อง YouTube รถดั้มสวยๆจารัตครับ เอาอีกแล้ว
ยุ่งยุ่ง
โอ้
ทำอะไรอ่ะ
มือช่างเนี่ยอยู่ไม่เป็น อยู่ไม่เป็นสุขเลยเนาะ เจอรถไม่ได้เลยสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับอยู่กับก็เก่งเกิดมาซ่อมนะฮะ
เกิดมาซ่อม
วันนี้ก็หนีงานที่บ้าน
ซ่อมอะไรวันนี้
ฮะ
ซ่อมอะไรครับ
วันนี้ซ่อมรถไถครับ
โอ้ จะซ่อมให้มันดีเลยให้มันเสียนี่
นี่ถ้าซ่อมให้มันดีเรียกว่าช่างเปล่า
เหนียวไหมพี่
โอ้โห
ฮะ
ไม่รู้เลย
ไม่เท่าที่ดูอะตามที่เป็นช่างมาเป็นคิดว่าเป็นยังไง
สุดยอด
เหนียวแล้วบ่
มีแต่เขม่าไอเสียแหละอย่างเงี้ย
เหรอ
ตัวน้ำมันนะไม่เท่าไหร่หรอก อันเนี้ยเขม่าไอเสียน่าจะเยอะ
โอ้
แบบกำลังอัดรอดลงแหวนไง แล้วก็นานไม่ค่อยได้ถ่าย
อ๋อ
คือไม่ได้ถ่ายแล้วมั้ง
ใช่ไหม
ตรงๆแล้ว
ทำไมดูกรองเหมือนใหม่ๆอย่างพี่
นะ
เนี่ยกรองน้ำมันเครื่องอะ
ใหม่กองถ่าย
ประมาณกี่ลิตรนี่
เนี่ยเนี่ยถ้าแบบเนี้ยเขม่ามันจะเยอะเขม่าไอเสียเนี่ย
ประมาณกี่ลิตรนี่
กี่ลิตรเองนี่
เจ็ดเจ็ดลิตรได้ไหม
ครึ่งแกลลอนนี้ได้ป่ะ
ดูดไหมอย่างเงี้ยกรองอะเราถ่ายก่อนนี้มันดูดไหม
อะไรอ่ะ
มันจะถอดกรองยากไหม
กองอะไร
กรองน้ำมันเครื่องอะ
นี้ยากอะไรถ้ามันมีที่ขันก็ไม่ยากหรอกมันไม่ดูดหรอกจะดูดได้ไง
สี่หกสามศูนย์ครับตัวนี้ อันนี้สติกเกอร์เขาติดมาเฉยๆ นี่นี่รอยสติกเกอร์เก่านี่ นี่รอยสติกเกอร์
เนาะ
ครับ มันเป็นสี่หกสามศูนย์ตัวนี้ โอ้แต่ดันดีมากเลยพี่
เอาเมื่อก่อนมันยึดอันนี้มันยึดอะไรวะ
ไหน
เนี่ยเมื่อก่อนตัวนี้
เอามันใส่คานดี
อ๋อใส่คาน
เอาไว้ใส่คานเพราะนี่แหละเนี่ยจับอย่างเงี้ย
อืม
แต่ทีนี้เขาประกอบมา ถ้าบางบริษัทอย่างคูโบต้าเขาจะจับนู่นนะ
อืม
บางบริษัทที่ทำคานนี้มาน่ะ แต่ของใครเฮงหลีเขาไม่จับ
เออจับไหนเขาจับหลังเลย
ครับ
ทีเดียวเลย
จับหลังทีเดียวเลย มันเกะกะหรือเปล่า เวลามันถอดซ่อมมันจะยากใช่ไหม
เออฮะมันไปจับแต่ข้างหลังเลยนะ
ครับ
มันไม่อย่างนี้อ่ะ
หืมข้างหลังมันมีน็อตสี่ตัวป่ะกี่ตัว
เออจับแต่ข้างหลัง
ก็นี่มันก็จับนี่อยู่แล้วไง ถ้าให้ดีไซเวทหน้าอีกเนี่ย ตรงนี้
ผมว่าถ้าไม่จับตรงนี้ด้วยก็ดีนะ
ไหน ดีแล้ว ผมก็ว่าดี
เออมันเหมือนกันอย่างเงี้ย
ครับ
แต่ตัวนี้มันจะรับภาระไง
อืม
ตรงนี้เลยแหละเนี่ยจุดอ่อนเลยดูที่ผม คือเครื่องอันเนี้ยเครื่องยึดอยู่นี่ แล้วไปหลังแต่ตรงนี้ไม่ได้ยึดกับอะไร
อืม
เนี่ยตัวรับน้ำหนักเลย
ครับ แต่ถ้าจับตัวนี้ กับคานนี้ใช่ไหม
ใช่เลยเนี่ยเนี่ยอย่างน้อยก็คู่เนี้ย
อย่างน้อยก็ข้างล่างเนาะ
ครับหรือว่าอย่างนี้ได้เนี่ย
เออ จับข้างล่างดีกว่ามันซ่อมง่าย
อืม
เออ มันก็ไม่ได้ยากเลยล่ะถ้าไปทำเนาะ
เสริมเข้าไปหน่อยมันก็ไม่เสียหลาย
จับเป็น หืม
เสริมหน่อยมันก็ไม่เสียหลาย แข็ง แต่ว่าคือว่าตรงนี้มันรับแรงกระแทกเยอะเขาก็เลยไม่ยึด
อืม
มันก็คงมีผลเสียละมั้ง เขาก็เลยทำมาแบบนี้เขาประสบการณ์เขาเยอะอยู่แล้ว
อืม
เขาคงเห็นผลเสียมันอะ
แต่ฝามันแทนที่จะทำเป็นเกลียวเนาะ
ฮะ
เนี่ย
อ๋อทำแบบบิดล็อกธรรมดา
อืม
เหมือนฝาหม้อน้ำ
อันนี้มันก็หมุนแค่นิดเดียวเอง
อืม
เนี่ยหมุนแค่นี้เอง
อย่าล่วงหายนะ
เนี่ย แค่นี้มันไม่มีล็อกมีอะไรมาเลย
อย่าล่วงหายนะแต่เมื่อกี้หมุนออกก็ยากอยู่เลย
บอก
แล้วสรุปใช้น้ำมันอะไรอ่ะ
ไหน
นะ
ไม่รู้ ก็ใช้น้ำมันอะไรไม่รู้เนี่ยน้ำมัน power เนี่ย พวงมาลัย power ใครรู้บอกทีครับ
อันนี้มันก็ใสๆอยู่เด้
พี่ถอดกรองให้ผมหน่อย ผมจะเอาไปซื้อ หมดแล้ว
ถอดไง
เฮ้ยพี่เอานั้นเทล้างไหม เอาน้ำยาล้างห้องเครื่อง ล้างไหม
ล้างอะไร
เนี่ยล้างในเครื่อง ฮะ
ล้างห้องเครื่องนะ
อ่า
อ๋อไอ้ฟัชชิ่งอ่ะ
อ่าผมซื้อมาไม่ได้ใช้เลย
ก็ได้มันก็เติมล้างก่อนแล้วก็ถอดกรอง
ได้ไหม ดีไหม เนี่ย
แล้วเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายออกก่อน
หืม
เมื่อกี้ไม่เติมก่อน
เนี่ย
มันแค่สี่ลิตรเอง
มันได้ไหมล่ะ
มันแค่สี่ลิตรเอง
มันดูดไม่ถึงบ่
มันก็ดูดได้มันก็ได้แป๊บเดียว เดี๋ยว ไม่มีของไม่มีของเก่าเติม
ฮะ เอาน้ำมันเครื่อง
สี่ลิตร
มันต้องใส่น้ำมันเครื่องด้วยป่ะ
สี่ลิตร ว่าอันนี้มันกี่ลิตรอ่ะ
ไม่รู้ดิ
มันก็ติดได้แต่เดินอย่าไปคือห้ามเร่งเลย เปลี่ยนเสร็จแล้วก็ถอดกรองออก
เออ
เพราะว่าพอใส่ลูกใหม่ถ้าเราไปฝัดปุ๊บ
ไม่มีน้ำมันเครื่องตัวใหม่อยู่เทผสมไหม
ได้อะไรเงี้ยได้เทผสม
อืม
มีเหลือๆสักหน่อยให้มันเยอะกว่านี้สักหน่อยก็ยังดี
พี่คิดว่าน้ำมันเครื่องถังสองร้อยลิตรมันมีปลอมไหม ของปลอมอ่ะ
น่าจะมีแหละ
ฮะ
น่าจะมีอ่ะแต่เราไม่รู้
อันนี้ผมซื้อมาทางสองลิตรเขาปั่นมาให้นี่ ของเชล
เกรดไหนวะเนี่ย
ฮะ
เกรดไหน
สิบห้า ดับเบิลยู สี่สิบ
สิบห้าสี่สิบรถอะไรรถใหญ่อะ
ก็รถแมคโครเลยครับ
ซื้อมาก็มาเทดูดิจะได้รู้
ฮะ
ซื้อมาไอ้เป็นแยกเป็นแกลลอนกับเราแบ่งมาเป็นถังใหญ่ มันไม่ปลอมหรอกเดี๋ยว
มันก็ตีโลโก้เชลมาเลยเด้ ทั้งฝาทั้งอะไรอ่ะ ตัวนี้มันเป็นน้ำมันแบบไหนมันเหมือนน้ำมันเครื่องไหมพี่ ฮะ มันเหมือนน้ำมันเครื่องไหม
มัน ก็เป็นสารหล่อลื่นในตัวนะ
บ่
ไปชะล้างสิบนาทีอ่ะ
อ๋อ
มีอะไรไม่มีกลวยไม่มีอะไรเลยนะ เอาไอ้นั่นมาตัดดีกว่า
คนน้ำ
น้ำ
เดี๋ยวเราจะลอง ใช้น้ำยาตัวนี้ล้างเครื่องดูนะครับ สตาร์ทเครื่องไว้แล้วค่อยถ่ายออก
ของเชลก็มี flushing ของเชลอ่ะ
ฮะ
flushing ของเชลก็มีขาย
บ่
ครับ แล้วแต่ร้านเขาจะเอามาขาย
มันจะล้างพวกคราบเขม่าออกบ่
ครับ
ใสเลยบ่
ก็มันก็ไม่ใสปุ๊บปั๊บหรอก มันก็ยังมันก็ไปละลายพวกที่ว่ามันอยู่ตามซอกอ่ะในรูพวก
อ๋อ
น้ำมันน้ำมันเครื่องอ่ะ
อ๋อ
แต่มันก็ไม่ได้ปุ๊บปั๊บจะออกเลยนะ ตรงนี้ถ้าถ้าเลอะหนักๆก็ต้องปัดบ่อยๆ
ต้องล้างบ่อยๆใช่ไหม
ล้างทุกครั้งเวลาเราถ่ายน้ำมันเครื่องมันก็จะค่อยๆสะอาดไปเรื่อยๆแต่บางคนเขาก็ไม่ต้องถึงกำหนดหรอก
อืม
เอาแค่พอเราใช้สักงานหนึ่งกลับมาก็ถ่ายทิ้งเลย
ถ่ายทิ้งเลยเนาะ
ครับ ว่ามันดีกว่า flushing ไงแต่น้ำมันแพงเราก็ใช้น้ำมันไม่ต้องแพงหรอก
ครับ ถ่ายบ่อยๆเอาเนาะ
ธรรมดาเออมันก็ข้างในมันก็ใสแล้วก็แหวนอะไรมันจะคืนของมันเอง
อืม
แหวนจะคลายตัวมันจะกลับมามีชีวิตชีวากระชุ่มกระชวย
บ่
เอาเหมือนคนป่วยกินยาบำรุงอ่ะ
โอ
<laughs> แรกๆจะขั้นเนื้อขั้นตัวหน่อยพออยู่ที่ปุ๊บก็กิน
้
แข็งแรงเลยพอพอเลิกกินปุ๊บเรียบร้อย
เป็นอย่างนั้น
เหมือนรถใช้หัวเชื้อน้ำมันเครื่องอะ พอไม่ใช้ก็วิ่งไม่ออก รถรุ่นเก่านะพอขาดหัวเชื้อดีเซลนี่วิ่งไม่ออก
ครับ
พัง
กล่องที่มันไม่อยู่ เป็นกับโอลิงมัน
ยังรั่วอยู่เหรอ
รั่ว
มันรั่วเพราะอะไรเปลี่ยนแหวนแล้วก็รั่ว
นู่นหน้าแป้นแหวนมันเขาตีโดนมันต้องถอดมาขัดใหม่
เห็นไหม
อ่า เนี่ยไอ้แป้นล่างเนี่ย
อ๋อ
มันเป็นรอยที่เขาตี
ระวังเนี่ยไปเจอบางทีเจอน็อตยืดดิ ทีไปเจอไอ้น็อตนั่นแหละยืด
มา
จะอ้วก
อู้เหมือนเบนซินเลย ถ้าเราเติมอันนี้ใช้งานเลยไม่ได้ปะ
แจ๋วเลยครับ
ฮะ
ขายรถได้เลย
บอ
ผมไปใช้งานก็เรียบร้อยแล้ว
ตัวนี้ครับ ใช้น้ำยาเขาเรียกว่าน้ำยาอะไรเนี่ย ใครเคยใช้บ้างครับ อะไรเนี่ย
ยาฟัชชิ่ง
อ๋อ ฟัชชิ่ง
ฟัชชิ่งออย
ฟัชชิ่งน้ำมันสำหรับทำความสะอาดเครื่องยนต์คุณภาพสูง ช่วยชะล้างสิ่งสกปรกที่ติดอยู่ภายในเครื่องยนต์ ในขั้นตอนของการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องได้อย่างดีเยี่ยม วิธีใช้แบบไหนวะเนี่ยไม่เห็นบอกเลย
มันเครื่องออกแล้วก็เติม
ถ่ายน้ำมันเครื่องเก่าออกจนหมด เติม flushing oil ให้ได้ระดับปกติ พร้อมเดินเครื่องเบา ประมาณ ห้าถึงสิบ นาที หลังจากนั้นให้ถ่ายออกจนหมด แล้วจึงเติมน้ำมันเครื่องใหม่ อ๋อ
มันก็มีค้างบ้างแหละ
อ่ะ
แต่ให้มันออกมากที่สุดแต่มันก็จะมีอีกอย่างนึงก็คือไอ้ที่แบบ ใส่ผสมกับน้ำมันเครื่องเลย
ครับ
ไอ้พวกนั้นมันจะเป็นหัวเลย
อ๋อ
แต่ไม่มันจะไม่เยอะขนาดนี้นะมันจะกระป๋องนิดเดียว
ใส่เสร็จแล้วเราต้องเช็คระดับใช่ไหม
ไม่ต้องหรอกมันก็ยังไม่ได้ระดับหรอก <laughs> มันยังไม่ได้ระดับหรอกมันน้ำมันมันมีหน่อยเดียว
ฮะ ฮะ บอ
แต่ก็ดูดทันอยู่
นี่พี่ลองเสียบดูอะ ถึงไหม ปั๊บ ปึ๊บ
โอ้พอดีเลยว่ะ
ฮะ
พอดีเลย
เออ พอดีเลย
กี่ลิตร
ได้เลย
ห้าลิตรอ่ะ ห้าหก
ตัดเลยไหมพี่
ครับ
อ้าว สิบนาทีครับ เสียงดังแปลกๆไหม เสียงมันอะ
มันมันใสอ่ะ ของเดิมดังงี้ป่ะ
ดังงี้แหละ เดี๋ยวเราดูตอนถ่าย โอเคครับ น่าจะได้สิบนาทีแล้ว เครื่องน่าจะร้อนแล้วมั้งนี่ ร้อนยังวะ นี่ร้อนแล้ว เดี๋ยวดับเครื่องก่อน เดี๋ยวรอดูครับ จะถ่ายมาจะเป็นยังไงครับ สายดึงดับขาดครับ ต้องดับตรงนี้เลย โอเค ปิดสวิตช์ก่อน เดี๋ยวมาดูว่ามันจะดำแค่ไหน มันดูว่ามันจะดำแค่ไหน อึ๊บ นี่ ว้า โอ้ลื่นดีแท้ปะ ลื่นดีมากเลยเต็มนี้ก็ไหลมานี่ครับ นี่เรามีระบบ สองต่อครับ <laughs> เห็นไหม ไหลลงนี่เลย อืม อุ่นๆอยู่ แจ๋วเลย โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมเท่านี้แล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม